มาเก็บเห็ดกันจ้าพี่น้อง กำลังงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ย่างแค่ในทางเนาะ ทางพี่น้อง <laughs> นี่สองดอก ทางเข้าบ้าน เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ my god กำลังสิย่างเข้าบ้านนะพี่น้องในทางเข้าบ้าน <laughs> มาพ้อเห็ดแฝด เห็ดแฝดพี่น้องเอ้ยมาติดกัน งามงามงาม อันนี้ดอกบานมันมักหมองนี่มันเนาะพี่น้อง ถมไว้ มันมาขึ้นไหม นี่ แค่ออกกำลังกายเด้อพี่น้องถือกระตามานำ ถ้าฝนมันตกตั้งแต่หัวปีเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ทนกินดอก อันนี้มันฝนมันมาตกหลาเนาะมาตกปลายปีเนาะพี่น้อง ใบไม้ใบหยังมันก็หล่น บ่สังเกตอีหลีก็สิบ่เห็นเด้อเห็ดนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันอยู่นำทางเนาะย่างไปย่างมายังบ่ได้เห็นมันเด้อขากลับยังมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกเลาะป่าแถวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ด หม้องใดมันถูกแดดแน่แล้วก็ฝนซึมแน่มันก็ออก อันนี้ว่าสิมาย่าง เดี๋ยวมื้อแลงสิขึ้นเขาใหญ่พู้นขึ้นเทิงเขา ถ้ามันฝนบ่ตกเนาะ <coughs> อันนี้ก็ย่างแค่ในทางเนาะพี่น้องทางออกบ้านเข้าบ้านแค่นั้นเอง ก็หาออกจั่งซี้ล่ะเห็ด ออกเป็นแปลนนี่เด้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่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 แมงกำลังลงคือกันเด้นี่ หม้องนี้ก็ย่างซุมื้อเด้พี่น้อง เบิ่ง นี่ <laughs> แน่นเปี้ย ต้องตัดออกเนาะพี่น้องตัดเอาเสื้อเพิ่นไว้นี่นี่ นี่เห็นบ่ บ่มีแมง ตามจริงป่าที่เพิ่นตัดน่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดข่อยเก็บซุปี ปีนี้เพิ่นเรา มาตัดป่าลงเนาะ เก็บแล้วก็กบไว้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิ แผ่ออกมาอีกปีหน้านะเดือนนี้ก็แม่น มันคือบ่ทันเห็นออก นี่มาเบิ่งเห็ดแนวนี้พี่น้องเห็ดเขาเอิ้นทักคันตะเลนเอ้ยทักสวำบ่หรือทักคันตะเลนเนี่ยนี่ อันนี้ก็สิมีรสชาติหอมคือคันตะเลน แต่เขาสิหอมแห้งกว่าเนาะพี่น้อง เมื่อวานก่อนก็เก็บไป เอ่อเอาไปผัดพี่น้องไปผัดชานะผัดใส่ป่าเนาะ เห็นบ่กำลังงาม เดี๋ยวมื้อหลังอยากสิมาเอาอยู่นี่ก็สิได้ประมาณพัดหนึ่งแหละเนาะพี่น้องเพิ่น ทางคุณก็เต็มอยู่ เพราะว่าฝนมันเพิ่งออกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เห็ดก็เพิ่งออก อืมปลาเห็ดข่อยที่ข่อยมาหาเก็บ เขาตัดลง ตัดลงบัดนี้เห็ดมันบ่มีห่มเนาะพี่น้องมันมีแต่แสงมันก็บ่ขึ้น แต่ป่านนี้ก็เคยได้อยู่สี่ห้าดอกแต่ละปีเนาะบ่ได้ย่างไกลพี่น้อง หาเห็ดย่างแต่เลาะนี่เพราะว่าหน้านี้เพิ่น เพิ่นล่าสัตว์เนาะพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยไปเข้าป่าบ่ได้ แถวนี้คันเพิ่นออกเพิ่นก็ออกเด้อพี่น้อง ป่าเพิ่น ป่าที่ข่อยหาซุปีซุปีเนาะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นตัดลง ย่างนำทางก็ได้ บ่ลำบากเข้าป่าซ้ำอยู่นี่นี่ ป่าเห็ดหมดเลย นี่ กับเนินนี่เห็นบ่ข้างนอก เก็บแต่แถวนี้ก็เก็บบ่หมดเห็ดค่อยอยู่หวานเห็ดเผิ่งหวานนี่ล่ะ นี่ล่ะมันเผิ่งหวานเนาะ งาม เดี๋ยวสิไปหา จ่ายตลาดก่อนแล้วก็สิมาเข้าป่าอีกมื้อแลงถ้าฝนบ่ตกพี่น้องแต่สิขึ้นเทิงเขาเด้อ เดี๋ยวสิ พา ถ่าย ให้เบิ่งคลิปหน้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ เลาะแต่ในบ้านพี่น้องเลาะนำทางว่าซั่นเถาะออกนำทาง แต่ก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะตัวอันที่เก็บมา เพราะว่าว่าสิฟ้าวไปฟ้าวมาสิฟ้าวไปซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิบ่ถ่าย เพิ่นมาเห็นเห็ดก็เลยว่าอ้าเอาจักหน่อยว่าซั่นล่ะพี่น้อง พอได้ กลืนน้ำลายนำกัน <laughs> นี่ก็สิเป็นทางเข้าบ้านนางงาม นางงามอยู่นำป่าเด้อพี่น้อง แล้วก็เห็ดไอ้หยังก็ เห็ดเอ่อ ขาดำนะพี่น้องดอกสีส้มอ่ะเนี่ย ป่านี่แม่นหมดเลยอยู่หลังบ้านขะน้อยเองเนาะ ย่างออกมาหลังบ้านแค่นี้ก็ได้เป็นแกงแล้วพี่น้องถ้าสิแกงถ้าสิเก็บกินเก็บแกง มันละออกหลาย มาพาไปย่างเบิ่งจุดนี้อีกมันก็เคยออกพี่น้อง มันถึกแดดแน่ถึกแสงถึกหยังแน่ มันก็สิเริ่มออกแล้วพี่น้องป่า อันนี้ อันนี้เห็ดเผิงหน่อย โอ้ยล้มล้มล้มนี่เห็ดเผิงหน่อยพี่น้อง เผิงข้ามบ้านเฮาไหมเพิ่นเอิ้นแม่นบ่ น่าจะแม่นเนาะ กินแซ่บตอนนี้แซ่บแต่ว่า เก็บหลายแล้วเลยบ่เก็บ ได้หลายละเห็ดพวกนั้น นี่ เห็นบ่ อันนี้เห็ดเบื่อนะพี่น้องกินบ่ได้ นี่เห็ดเผิงเห็ดเข่าเผิงเข่าบ่เขาเอิ้น เผิงข้ามเผิงเขาเนาะเขาเจ้าเอิ้นพุ่นน่ะเต็มเลยพี่น้องกำลังงาม แต่ก็บ่เก็บดอก เดี๋ยวมื้อหลังหมู่มาสิพาหมู่มาเก็บเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเขาป่าแตกจวดจวดอีก แต่ว่าป่าที่ว่ามันออกคักๆนั่นก็บ่กล้าไปเนาะเพิ่นยิงสัตว์กันพี่น้อง ก็เลยว่าสิบ่ไปทางพุ่น แต่เห็นหมู่คนไทยน่ะเพิ่นไปอยู่ แต่เจ้าของก็บ่กล้าไปเพราะว่าสามีบอกว่าอย่าไปมันอันตราย เพราะว่าหมาเขาก็ปล่อยเนาะพี่น้องมีแต่หมาตัวใหญ่ๆเขาปล่อยนำป่าน่ะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละเนาะเพราะว่าสิไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวพ้อกันทริปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละเด้อสวัสดีค่ะ